ตอนนี้ครับเรามาดูมารุมกันนะครับ ที่มันเป็นผักนะครับ นี่นะครับ เป็นมะรุมครับอุ้ยหักได้ด้วย ไม่ได้นะครับ ต้องเอาไปปอกเปลือกก่อนนะครับ แล้วแกงส้มอร่อยด้วยครับ ตีได้ครับ นี่ครับต้นมะรุมนะครับ มีเยอะเลยนะครับปลาไปดูกันไปเลยนะครับ มันไม่ลงเลยนะครับ ตอนนี้ครับเรามาอยู่ใกล้ใกล้ตรง ต้นกล้วยนะครับ ที่มันมีลูกมากเลยครับเห็นไหมครับทุกคนนะครับ มีลูกด้วยครับนี่ครับ มีลูกต้นกล้วยด้วยนะครับ แต่เป็นยังสีเขียวอยู่เลยนะครับ ยังกินไม่ได้ครับ ดูมะละกอนะครับมะละกอครับ ลูกใหญ่ด้วยครับ ลูกเล็กด้วยครับ เอาไปตำส้มตำได้ครับ อร่อยมากด้วยครับ นี่ครับมีมะเขือด้วยครับ ลูกเหลืองๆเลยนะครับ นี่ครับ ลูกเหลืองๆเลยครับ ต่อไปครับเรามาดูมะเขือนี้ด้วยครับ นี่มะเขือสองต้นนะครับ ต้นนี้อีกนะครับ ต้นนี้เป็นลูกเขียวอยู่ครับ ลูกเขียวดูอยู่นะครับ ต่อไปเรามาดูต้นตำลึงกันนะครับ ตอนนี้ครับเรามาดูใบเตยกันนะครับ เอาไว้ตำน้ำใบเตยได้นะครับ ใบเยอะเลยนะครับ เรามาดูตำลึงด้วยครับ นี่ครับ อะไรดอกตำลึงเปล่าครับ สวยมากเลยครับ ดอกตำลึงครับก็มีตำลึงด้วยครับ นี่ครับคือที่ไล่นกนะครับ ที่ทำกันนะครับ เป็นที่ไล่นกแบบเป็นถุงนะครับ นกจะได้ไม่มากินต้น ผักหวานพริกอะไรแบบนี้นะครับ จะปลิวๆหน่อยครับ แล้วมีขาดด้วยขาด นี่ครับเรามาดูต้นมะเขือเทศกันนะครับ เป็นลูกสีเขียวอยู่ครับ ยังไม่เป็นลูกสีส้มนะครับ นี่นะครับต้นพริกนะครับ แต่ยังไม่มีลูกนะครับ เห็นใบจิ๊กๆหน่อยเลยนะครับ แล้วมีต้นกะเพรานะครับ ผัดกะเพรากินอร่อยมากเลยครับ นี่นะครับเรามาดูที่ไร่นกกันนะครับ ถ้าไม่ทำที่ไร่นกนะครับ นกชอบกินผักหวานตำลึงหรือพริกหรือกะเพราอะไรครับก็เลยต้องทำที่ไร่นกเลยครับ ขาดเลย <laughs> ขาดเลยครับ นี่ครับที่ไร่นกอีก อันหนึ่งนะครับ เป็นที่ไร่นกเหมือนกันนะครับ แต่วางไว้ตรงนี้ครับติดไว้ตรงนี้ครับ แล้วต่อไปเป็นที่ไร่นกอันนี้นะครับ เป็นปิวๆนะครับไม่ถึงสูงมากเลยครับ อันนี้คือที่ไร่นกที่พอประดิษฐ์เองนะครับ เป็นเชือกนะครับ ปิวๆมากเลยครับนี่นะครับเรามาดูต้นน้อยหน่ากันนะครับ นี่ครับลูกใหญ่มากเลยครับ นี่นะครับ น่ากินมากเลยนะครับ ก็มาดูต้นทุเรียนหมอนทองกันนะครับ นี่นะครับ มีต้นทุเรียนหมอนทองด้วยครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ และอีก7 ปีนะครับกว่าจะได้กินนะครับ ต้นทุเรียนหมอนทองนะครับ ว่าจะได้กินกันไหมนะครับ7 ปีนะครับ เพราะว่าต้นยังเล็กๆอยู่เลยนะครับ นี่ครับเรามาดูต้นเชอร์รี่กันนะครับ มีเชอร์รี่ครับที่ล้างเสร็จแล้วนะครับ เรามากินให้ดูกันนะครับ กินไปแล้วครับ แบ่งด้วยนะครับมาเราลองกินดูครับ อร่อยมากเลยครับ เปรี้ยวๆนะครับ มีที่เหลือมีแมลงแล้วครับ แต่อร่อยมากเลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Porsche Channel กันด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ